กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลทันทีค่ะ หลังเพจฟุตบาทไทยสไตล์ได้โพสต์ภาพเรื่องร้องเรียนจากลูกเพจค่ะ หลังพบร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง ย่านเจริญกรุง กรุงเทพมหานคร ที่นอกจากขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว ยังขยายเพิ่มร้านอาหารตามสั่ง ตั้งเตาปรุงกันกลางฟุตบาทเลยค่ะทำให้ทางเดินเท้าหายไปครึ่งหนึ่งเลย ซึ่งสร้างความลำบากให้กับประชาชนที่ต้องใช้เส้นทางนี้เป็นอย่างมาก โดยทางเพจฟุตบาทไทยสไตล์ระบุข้อความว่าฝากด้วยค่ะแอด ในร้านขายก๋วยเตี๋ยวไม่พอ นอกร้านตั้งร้านขายตามสั่ง มาผัดทำอาหารด้านหน้าแบบนี้ ใช้พื้นที่ฟุตบาท ทางเดินเท้าหายไปครึ่งหนึ่ง สามแผ่นล็อก เอาทางเดินส่วนรวม มาใช้ประโยชน์ตัวเอง ย่านเจริญกรุง ตรงข้ามซอยเจริญกรุง เจ็ดสิบหกทับหนึ่ง ค่ะแอด ด้านชาวเน็ตค่ะ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลย โดยส่วนใหญ่มองว่าเป็นการยึดพื้นที่สาธารณะมาใช้ประโยชน์ส่วนตัว และเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการระเบียบค่ะ โดยยกตัวอย่างคอมเมนต์นี้บอกว่าเขตไปดูหน่อย เขตนี้น่าเกลียดมาก ละเมิดกฎหมายเห็นเห็นเหมือนไม่เคยมีใครมาตอแย สงสัยเงินถึงอีกนิดเดียวไปทำบนถนน ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN